ให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ก่อนเที่ยงคืนนะครับใครที่จะต่ออายุหรือว่าใครที่ถูกเตะออกจากกลุ่มตอนนี้ สมาชิก วี ไอ พี เดือนกันยายนน่ะดูไม่ได้แล้ว ใครที่สมัครไว้แล้วไม่ได้ต่ออายุดูไม่ได้แล้ว ผมเตะออกกลุ่มไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน แต่หากต้องการต่ออายุนะครับหรือสมัครเข้ามาโปรโมชั่นสามสิบบาทต่อเดือน เดี๋ยวให้สมัครตอนท้ายรายการนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูด้านในก่อนแบงค์แบงค์อยู่กับพี่หมวยเด้อ location ไหน บ้านไม้สักทองครับ location ที่ เรามากันครั้งเดียวและเราก็ไม่ได้มากันอีกเลย จนวันนี้เราได้มีโอกาสเดินทางมาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะ
ไม่น่ามีใช่ไหม ไปก่อนปะปะปะ แต่มันเป็นมันเฮ้ยหรือว่ามันเป็นไอ้นี่กันวะ
คืออะไรคืออะไร
อะไร ลอย ลอยอนาคอนด้าเหรอวะ
มา
ลอยอนาคอนด้านี่ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ อันนี้รกกว่าเดิมนะ เฮ้ยตอนนั้นเรามา
เฮ้ยมันมีรอยไหมคุณเด็กกูดูอยู่เนี่ย
ตอนนั้นมาไม่มีรูนี้เนี่ย
เออ
เออช่องนี้ช่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มันเป็นมันทางแบบใหญ่ๆยาวเลยเห็นปะอนาคอน
ไม่รู้
เออ
ด้าวะเอ็ม
ตอนนั้นมาไม่มีช่องนี้นะ
โอเค สวัสดีพี่นวลจันทร์ด้วยครับพี่
ไปก่อนครับขอบคุณครับไปขอบคุณหมีด้วยนะครับ
ไปเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน
ไปไปไปดูเลยปะ
ไปค่อยๆไป
สวัสดีครับสวัสดีพี่นวลจันทร์ครับยังไงพี่เข้ามาแล้วพี่ปิดเป้าหมายให้ผมด้วยนะครับ
ไม่ได้มานานทุกคนดูดิ ไม่ได้มาเกือบเดือนเลยนะ
เออ
คืนนั้นน่ะคืนนั้นน่ะเราเราดันไปจอดรถผิดที่ไง เราเลยต้องรีบกลับ อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเดินเข้าไปก่อนนะครับเสียงมันชนกันนะ คืนนั้นน่ะที่เรา
น่าจะมีงานวัดปะ
คืนนั้นที่เราไม่ได้ไลฟ์ วี ไอ พี อ่ะ เราอ่ะไปจอดรถผิดที่แล้วบ้าน แล้วบ้านบ้านที่เขาอยู่ในซอยอ่ะเขาออกมาโวยวาย แล้วหน้าตาไม่พอใจเราก็เลยไม่อยากมีปัญหา วันนั้นก็เลยรีบกลับแต่วันนี้เราบอกเขาแล้วว่าเออผมขออนุญาตมาถ่ายทำรายการนะครับขออนุญาตจอดรถหน่อยนะครับเขาบอกโอเคได้เลยครับ บอกวันนั้นต้องขอโทษด้วยนะที่ผมไม่รู้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับ
แต่มันก็ยังมืดอยู่แล้วป่ะตอนผมซูมก็ยังมืดอยู่ตะบอล
สวัสดีครับผม เพชรบูรณ์ครับ
มันเป็นที่โทรศัพท์พี่แล้วแหละ
มันเสียแหละ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องไปสนใจปล่อยเลย
บ้านสักทองครับผม
พี่มาดูของผมดิ พี่มาดูของผม นี่ขนาดผมหรี่ไฟนะ ดูดิ
เออมันมันน่าจะเป็นที่เครื่องเลยป่ะ
เออ เป็นที่โทรศัพท์พี่อ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวทีมงานเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์คนหรือยัง
เคลียร์แล้วไง
เคลียร์แล้ว
เคลียร์เฮียอะไรใครอยู่ในบ้าน
ใครใครอยู่ในบ้านอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครอยู่บนบ้าน
ใครอยู่ในบ้านครับ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงกูซูมให้แล้วเนี่ย
ตรงไหนวะเอ็ม
นี่ไงข้างบนนี่ไง
นี่กูซูมอยู่ที่
นี่ไงนี่ไง
เอ้ยเงา
นี่ไงช่อยหมวยยังเห็นเลย
ใครวะใครอยู่ในบ้านอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยมึงเคลียร์คนหรือยัง
เงาดำปีเลยครับ
มึงเคลียร์คนหรือยังเมื่อกี้เห็นเต็มเลย
ใครครับเคลียร์แล้วไม่มีใครเอ็ม
มี มีไหมเห็นคนไหม ไอช่องไฟเดย์ขับอาจจะไม่เห็นแต่ช่องหวยเห็นช่องตอตอเห็น
เนี่ยอันนี้ก็เห็น ผมมาเคลียร์แล้วนี่ไง
มีคนเดินเปิดประตูอยู่ในบ้าน
ใครอ่ะ ใครครับ
มีคนเปิดประตู
ใครอ่ะเฮ้ยแต่ผมผมมาเข้ามาเคลียร์แล้ว
ลุงเข้ามาตัดหญ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ผมเข้ามาตัดหญ้าแล้วผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ไม่มันมีมันมีคนเข้ามานะ
อุ้ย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 เหี้ยใครวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยใครอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตรงไหนวะ
ใครวะ
นี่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 เดินอยู่ที่นี่นี่นี่เห็นไหม
ใครวะ ใครวะ นี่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 เดี๋ยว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 
พี่สาวครับเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ใครครับ
เนี่ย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 
พี่สาวครับพี่สาว
ช่องไฟเด็กขับผมซูมไม่ได้นะ
เอ็มเอ็มเอ็มทุกคนเห็นไหมทุกคนพี่สาวเดินอยู่
แป๊บนึงนะ
เห็นไหมครับ
นี่ไง
มีคนไหมครับ
นี่ไงนี่ไงเดินอยู่เนี่ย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 
พี่สาว
เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเดินอยู่
เห็นไหมเอ็มเอ็มพี่สาวได้ยินยังไง อุ้ยทุกคนทุกคน
ใครอ่ะ
ไปดูไปดูไม่รู้ใครไม่รู้ใคร
คนคนคน
ใครยังไม่รู้ครับ
ไม่ชัวร์ตะบอลตอน
ไม่แต่ผมค่ะ
มีคนเอา
ผมอะมาตัด
ตอนตัดหญ้า
มาตัดหญ้าแล้วผมก็เดินเข้าไปดูแล้วไม่มี
อ่าไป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 เดี๋ยวผมปิดท้ายให้
คนหรือใครวะ ไม่รู้ว่าใคร
คือเมื่อเย็นเนี้ยทีมงานมาตัดหญ้านะเพราะว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันรกมากมันเข้าไม่ได้
กูเดินเข้ามาตัดเอง
ตะบอลเป็นคนเดินเข้ามาตัด
มันไม่มีใคร
ใครครับ
พี่เป็นใครอ่ะ
คนจรเหรอแต่เป็นผู้หญิงนะ
ใช่ใช่พี่ขวัญปิดประตูไปแล้ว เนี่ยทางบ้านฟ้าไฟเดขับยังเห็นเลยปิดประตูไปแล้ว
นี่วันพระปะ
ไม่ใช่
คนจรหรือเปล่าเอาดีๆ
ใช่วันพระไหมครับ
ผม การผมเข้าไปดูมาแล้วมันไม่มีใคร
เหมือนเขามายืนมองอะเขาก็เข้าไป
เฮ้ยบางคน
พี่เอ็มมาไหมเอ็ม
โอ้โหหมาหอน
หมาหอน
มาครับ
หมาหอนแล้ว
คนหมาหอน หมาหอน
บ้านนี้อยู่แถวอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับผมนะ เออใช่เป็นผู้หญิงคนเดิมใช่ครับเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงคนเดิมที่ใส่ชุดนอนอ่ะ
ผู้หญิงอะ เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานครับเมื่อวาน
ที่
โอ้ย
อุ้ยออกมาเมื่อไหร่วะ
อุ้ยเหี้ย ใครอ่ะ
ใครอะผมซูมทุกคนเห็นไหมไม่มีหน้า
ดูดิ นี่
พี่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 สาวครับเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับ
ว่าคนแก่ว่ะ
ยาย
นี่
ว่าคนแก่ว่ะ
ยายยายยายครับยายครับยายยายยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆเข้าไปหาเขาเลยไป
ยายเหรอเอ็ม
ขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไปเลยไปดิ
ไปไปว่าคนแก่
ไปดูไปดู คนแก่เฮ้ยมีมีคนจรอยู่เหรอ ยายครับเอาเอาข้าวมาให้ครับ
ผมว่าไม่มีหรอก
เอาข้าวมาให้ครับ
เมื่อกี้ผม
ทุกคนดูมันจะมีใครเข้ามาได้วะ คือบ้านแม่งรกมาก
เฮ้ยเนี่ยผมเข้ามาเปิดทางถึงตรงนี้เลย
ทางเปิดให้นะทุกคนนะ
เนี่ยผมเข้ามาถางตรงนี้หมดเลยมันไม่มี
อันนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับนะเป็นบ้านร้างอยู่เพชรบูรณ์นะครับซึ่งเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เจ้าที่แรงอันนี้ผมขออนุญาต
ยายหรือเปล่าครับยายอยู่ที่นี่ไหม อุ้ย
ไม่
อุ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังเป็นบางส่วนก่อนนะ
ไม่ใช่
เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเจ้าที่แรง
สวัสดีพี่ฟลาเวอร์ด้วยครับ
คือเป็นบ้านปล่อยเช่า
เราไม่ได้มาประมาณเกือบเดือนนะครับล่าสุดที่เรามานะครับนะ
เป็นบ้านปล่อยเช่าแล้วก็
หลังหลัง
เมื่อ
ครอบครัวหลายครอบครัวที่ไม่เช่าอยู่อ่ะอยู่ไม่ได้
อะไรอ่ะหลังก็มีเอ็มไง
อยู่แล้วร้อนอันนี้เขาว่าอย่างนี้นะจริงเท็จยังไงผมไม่รู้นะเล่าให้ฟังก่อน
ครับพี่ใครมีของขวัญสามารถส่ง
อยู่แล้วร้อนอยู่แล้วก็ทะเลาะกัน
กำลังใจให้ผมได้นะครับ
ทะเลาะกันไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวเรื่องเงินเรื่องทอง ก็พากันย้ายออกปัจจุบันน่ะหลังเนี้ยย้ายร้างมาแล้วประมาณสิบปี อันนี้เขาว่ากันเขาว่ากันอย่างนี้นะส่วนผมผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงเท็จแค่ไหนผมเล่าให้ฟังเฉยๆแต่เขาบอกบ้านหลังเนี้ยปลูกด้วยบ้านไม้สักทอง ผมไม่รู้ครับว่าคนหรือผี บ้านหลังเนี้ยชั้นชั้นสองจะเป็นไม้สักไม้สักทองหมดเลย เออใจเย็นใจเย็น ผมผมผมยังไม่อยากเดินเข้าไปนะเพราะเสียงมันชนกันเดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่อง เขาบอกบ้านหลังเนี้ยปลูกด้วยไม้สักทอง ผมไม่รู้ว่าความเชื่อไม้สักทองเป็นยังไงบ้างใครบ้านใครปลูกไม้ บ้านใครปลูกบ้านด้วยไม้สักทองมีไหม ลองลองคอมเมนต์หน่อยไหมเคยเจออะไรแปลกๆไหม มันมีไหมเกี่ยว มันมีอาถรรพ์เกี่ยวกับบ้านไม้สักทองอะไรไหม ผมว่าคนเหมือนกันพี่ ผมว่าคนฮะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นคนจรหรือเปล่า บางทีบ้านบ้านร้างคนจรมันเข้ามาอยู่นะ
เย้เย้ใครวะใครใครใครครับ
เนี่ยครับ
ใครวะจัดเลย
แต่สภาพบ้านอ่ะ ทุกคนจำได้ไหมที่ผมทำรีวิวอ่ะ บ้านยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
รีบขึ้นไปดูรีบขึ้นไปดูเลย
เนี่ย ทุกคนพื้นอาจจะมีทรุดแค่บางส่วน แต่ตัวโครงสร้างบ้านนะครับ ทุกคนดูดิ ไม่มีผุไม่มีพังเลยอะ ร้างมาสิบปี แต่สภาพบ้านคือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าคนว่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าคือใครแค่นั้นแหละ เฮ้ยใจเย็นเห็นอะไร
ใคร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 
ทุกคนมาบ้านฟ้าปล่อยปล่อย
มีคนอยู่มีคนอยู่
อ่ะถ้ามีคนอยู่แสดงว่ามีคนแอบเข้ามา
มีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีคนอยู่มีคนอยู่
เดินลงมาเลยเมื่อกี้ใครอ่ะ
มีคนอยู่ ยาย
คนนะ
เป็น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 คนหรือเปล่าไม่รู้แต่ชุดขาวผมยาว
ไม่รู้
ผมยาวยันเอวเลย ใช่ผู้หญิง
เฮ้ย
เราเข้ามาดูแล้วแต่อย่าประมาททุกคนอย่าประมาท ไม่รู้ว่าเขามี อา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 วุอาวุอาวอาอาวอหรือเปล่า
ยาย ยาย
เอออาวอหรือเปล่าอวเอออาวอหรือเปล่าหรือคนจรไม่รู้
โอ้โหเหี้ย เดี๋ยว ไม่ได้หนังใจกูเลยว่ะ
จริงๆกูกูก็เสียว
อะไรวะ
อยู่ข้างบน
มึงเปิดแล้วล่ะ
เดี๋ยวกูเปิดเอง อยู่ข้างบนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมยาวห้อยลงมาเลย ทุกคนดูสภาพบ้านนะ
เตรียมจะดังเลยเหรอ
โอ้โหเฮีย
เอาให้ชัวร์นะ
ฮะ
สวัสดีครับ
อุ้ย สวัสดีครับ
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 ใส่ชุดนอนเฮียคน
คนเหรอมีคนคนคน
โอ้ยเฮียเดินลงมาแล้วเดินลงมาแล้วเดินลงมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮียเดินลงมาแล้ว
นี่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  คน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  คนคน
สวัสดีครับ
กูซูมกูอยู่คน
โอ้ยเฮีย
คนคนคน
โอ้ยเฮียสัตว์
คนคนคน
โอ้ยเฮียหลอนว่ะ
คนนี้เนี่ยคนอะไร มึงบอกคนไง มึงบอกคน
คนคน
คนไง
มึงบอกคนไงเอ็ม
คนเฮีย
คนอะไร
คนหรือเปล่า
คนอะไร
กูว่าคน
ไม่รู้
ไอสัตว์เดินลงบันไดมาเป็นตัวเลยใส่ชุดนอนด้วย
สรุปทุกคนคนหรือใครอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมีคนอยู่เหรอเอ็ม เฮ้ย เฮ้ยบ้านไม่ล้างแล้วเหรอ
มีคนอยู่เหรอ
เนี่ยเปลี่ยน
ครั้งที่แล้วมาบ้านล้าง
เนี่ยเปลี่ยนหน้าต่างอยู่เนี่ย
มีคนอยู่ทุกคนมีคนอยู่เฉยเลย
ไม่ไม่ไอไอที่หนีคือกลัวคน
อ๋อผมกลัวคนครับที่วิ่งอ่ะ
คนนี่แหละ
คนทุกคนคน
เออที่วิ่งอ่ะผมกลัวคน
เดินลง เดินลงบันไดมานี่ไม่ ไม่ใช่ผีแล้วเดินลงบันไดขนาดนี้ผีบ้าเลยเดินลงบันไดได้
เอ้าครั้งที่แล้วเรามา
ไปดูใหม่ค่ะ
ครั้งที่แล้วเรา ครั้ง
อุ้ย ใช่ครับไปดูแต่ผมเสียวผมกลัวเขามีอวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน
ผมซูมก่อนดิ
ไม่ใช่คนเหรอคนหรือพี่สำนึก
นี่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 
ใช่คนไหมอ่ะอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอข้างนอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไปเอง มึงรอข้างนอกนะ ทุกคนอ่ะคือถ้าเดี๋ยวผมไปเองคนเดียว แต่บ้านมันใหญ่มาก ผมว่าคนนะเฮีย โอ้โหไอ้สัตว์ดูดิ เจอแล้วเจอแล้วสวัสดีครับ คนคน สวัสดีครับ สวัสดีจ้า เห็นไหมเห็นไหม พี่อันนี้ยายคุณพี่ ไอ้เหี้ยเขาเขาไม่หลบเขาไม่เดินหลบกูก็ไม่กล้าเดินขึ้นไปไงทุกคนเห็นนะเห็นไหม เห็นไหมเหมือนคนแก่เดินเลาะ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 อยู่เงี้ย ยาย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคนคนคน คนคนไม่ที่ผมไม่กล้าเดินผมก็กลัว คนคน คนเนี่ยแหละอยู่ในห้องนี้แหละ คนคน ถ้าถ้าผีถ้าผีก็ต่อเมื่อแม่งหายตัวได้
มันเป็นชุด
ห้องไหนวะ
คน ชุดชุดนอนสีขาวแต่ผมอ่ะผมของไหนยาวอยู่ประมาณเอวนะผมยาวประมาณเอวมาเอาเอาแบบไม่แปลกผมนะผมยาว
ทุกคน
เลยสะดือมาเลยสะดือมา
ทุกคนฮะถ้าคนถ้าคนนะเอ้ยถ้าผีต้องหายตัวได้ผมว่าคน หมู่บ้านยังใหม่อยู่เลยดูดิ ห้องน้ำไม่มี ในห้องน้ำไม่มีแป๊บนึงดูทีละห้องก่อน คนนี่แหละสวัสดียายยาย ในห้อง
มีไหม
ไม่รู้เขาคอมเมนต์บอกในห้อง
มีไหมหรือเปล่าตัดประตูให้ คนวิ่งลงมาแล้ว
มีใครอยู่ไหมครับ แต่สภาพเหมือนมีคนอยู่นะเพราะว่าตอนนั้นมาไม่ได้สะอาดแบบนี้นะเหมือนเขากวาดไอ้นก ข้างบนน่ะเหมือนเขากวาดขี้นกออก อุ้ย ใครปิดประตู ทุกคนเนี่ยเหมือนมีคนมานอนเหมือนมีการกวาดขี้นกออกเพราะว่าปกติที่มาตอนนั้นมันสกปรกกว่านี้ ขวามือขวามือ ห้องนี้ห้องนี้
ปิดประตูเหรอ
ไม่มีคนไม่กูไม่ได้ปิดประตู
อ้าวแล้วเมื่อกี้เสียงดังปั้งอ่ะ
ไม่รู้ ใช่ผมไม่ได้
มันตั้งใครปิดประตู
ผมไม่ได้ปิดเหมือนคนแก่ใส่วิกใช่ ผมพูดตามตามคอมเมนต์เลยเหมือนคนใส่วิก
คนแก่ใส่วิก
มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครไหม
นี่นี่เมื่อกี้โผล่หน้าต่างนี้เมื่อกี้เขาโผล่หน้าต่างนี้ เห็นไหมเมื่อกี้โผล่หน้าต่างนี้
มีไหมเอ็ม
ไม่มี
มีใครไหม
เมื่อกี้เขาโผล่หน้าต่างนี้ อันนี้เราอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับผมไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านไหนหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ดูอยู่ฝากแชร์ให้ผมหน่อยผมอยู่เพชรบูรณ์เอ้ยเพชรบูรณ์ทุยเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ แถวแถวหนองไผ่นะ โอ้ยเฮียกูเจอแล้วมานี่มานี่ นี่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 แกยืนอยู่นี่ แกอยู่ห้องนี้ ใครเขาปิดประตู
ไม่รู้ไม่รู้ใครปิดประตู
นี่ นี่นี่แกอยู่ห้องนี้แกอยู่ห้องนี้
ใครอยู่ห้องนี้
ยายยาย แกอยู่ห้องนี้
ใช่เหรอ เอาดีๆ
นี่เมื่อกี้แกยืนข้างหลังประตู
ผมขออยู่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันวะ
มีไหมเอ็ม มีไหม มีไหมเอ็มมีไหม
ไม่ไม่มีว่ะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้ยืนห้องนี้จริง
บ้านยังดีทำไมวะเดี๋ยวลองฟังทางบ้านฟ้าแล้วกันนะ
มีไหมแล้ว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 ยายไปไหนอ่ะ
ไม่มี
แล้วยายไปไหนอะ
เมื่อกี้ยืนห้องนี้ถามคนดูเลยคนดูกูไม่ได้โกหกคนดูเลยคนดูก็เห็นว่ายืนอยู่ห้องนี้
เขาไม่อยู่ไม่รู้หายไปไหนแล้วไปไหนเอาไว้กลัวคนไม่กลัวนะ
เสียงอะไรวะ
วิ่งลงไปข้างล่างใครวิ่งลงไปข้างล่าง
วิ่ง วิ่งลงไปข้างล่างเหรอ
ข้างล่างไม่มี
เขาบอกวิ่งลงไปข้างล่าง
วิ่งไปข้างล่างเฮียอะไรมึงถาม TikTok ช่องกูนี่ นี่ TikTok ช่องกูเนี่ยยืนอยู่ห้องนี้เลยไม่มีใครวิ่งลงไปเขายืนตรงประตู
แล้วมีไหม
ไม่มี
แล้วไปไหนอะห้องนี้ก็ไม่มี
คือผม
เรามองห้องนี้มีไหม
ไม่มี
เฮ้ย
TikTok สี่พัน คนดูฝากแชร์ให้หน่อย
เฮ้ย
โหเพชรบูรณ์น่ากลัวจริงเสียงอะไรวะ
โคตรใหญ่แต่ตอน
เสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะทุกคน
ยายครับพี่สาวครับ
ผมมาดูไม่ไม่มีใคร ผมขึ้นมาดูแล้ว
ใช่ครับพี่บ้านหลังนี้แล้วครับผม
อืม
มีป่ะ
เสียงจากไหนอะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องอื่นอะ
ผมอยู่ห้องแต่ละห้องแล้ว
ห้องน้ำไหม
ไม่มี ผมยืนอยู่ห้องนี้ไม่มี
มีไหมเอ็ม
พี่สาว เมียทุกคนนั้นอยู่คนละห้องห้องเอ็มไม่มีตะมอนไม่มีผมก็มี
ไม่มีผมยืนอยู่นี่เลย
เอ็มไปดูห้องน้ำเลย
ฮะ
ดูห้องน้ำมีไหม
ห้องน้ำไม่มีอยู่แล้ว
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คือสับสนหมดแล้ว
มีป่ะ
ก็อาจจะใช่หรอกเขาคงจะห่วงบ้านก็คงจะใช่มั้ง
เปิดไฟไม่ได้ทุกคน
เดี๋ยวก่อนดิ อยู่แม่งห้องนี้เลย
อ้าวห้องนู้นมีไหม
ไม่มี
ห้องไม่มีแต่มีแต่ยานอะไรก็ไม่รู้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มี
ข้างล่างเหรอ
อ่ะ
ไปดูข้างล่างเดียว
ไม่มีข้างล่างไม่มี
เขาไม่มันเขาซุ่มเหตุอยู่ข้างล่างเอาบอลเดี๋ยวผมดูข้างล่างก่อนเขาบอกอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผม ไม่แต่มันไม่มีห้องนี้ก็ไม่มี เนี่ย
มีปะล่ะ
ไม่มี เอาให้ดูเลย
เอาทุกคนดูทุกคนดูดิมีไหม
มีไหมล่ะ
มีไหม
อ่ะดูดิ
เพราะว่าเพราะว่าพื้นพื้นมันเป็นอย่างนี้
มีไหม ไม่มีจะมีใครที่ไหนล่ะ อะไรวะ
ไม่พื้นมันเป็นพื้นมันสะอาดพื้นมันอ่ะเหมือน
เออเนี่ยดูดิอ่ะ
เหมือนมีคนมากวาด
เอ้ยเดี๋ยวนะเขาบอกในห้อง เอ็ม เขาบอกว่าในห้อง
ไม่มีห้อง
ถามเอ็ม
ผมผมเพิ่งเดินออกมาจากห้องนู้น
เอาใครอ่ะ
นี่ห้องนี้ผมเพิ่งเดินออกมา อ่ะเดี๋ยวผมขอขอไปดูที่ระเบียงก่อนผมเพิ่งเดินออกมาเอง คือผมว่าคน ทุกคนนะผมว่าคนผมว่าไม่ใช่ผีอะไรหรอกแต่ผมแค่สงสัยเหมือนที่คนสงสัยว่าทำไมมันหายไปไหน ผมว่าคนฮะ
อยู่ไหนวะ ห้องน้ำดูยัง
ห้องน้ำดูหมดแล้ว
นี่
เดี๋ยวต้องลองแบบเดินต้องลองเดินคนเดียวแล้วใช้แล้วใช้แอปสแกนดู อยู่เป็นเพดานเหรอพี่ผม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 จะดูให้นะแต่ผมชอบแต่ผมชอบบ้านมากเลยคือถ้าเกิดผมมีตังค์ผมมาซื้ออยู่นะ
ไหนวะ
จริงๆอะ
ไม่มี
ไม่มีมีอะไรอ่ะ
เนี่ย เอาผมมาเนี่ยอ่ะมีไหมล่ะ ไหนวะก็ไม่มีนี่หว่า
ไม่มีนะดูดิ
มีป่ะ
ถ้ากูถ้ากูมีตังค์จริงๆกูมาซื้อจริงๆนะกูไม่สนใจเรื่องผีหรอกแต่กูชอบทำเลมากเลยดูดิมีสวนหน้าบ้านด้วย
มีไหม ไหนวะ
เออ
มีไหม
ไม่มี
อ้าวเนี่ย
มีที่ไหนล่ะมันมันมี มันมันผมไม่รู้ว่าเดินไปอยู่ตรงไหนไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะผมเดินออกมาทุกห้องแล้วอ่ะเนี่ยผมไม่อยู่ระเบียงแล้วดูดิมีไหม
บ้านแพงนะดูดิดูดิดูดิเขาทำจากไม้สักตรงพวกเนี้ย เนี่ยแล้วดูตรงเนี้ยเป็นพื้นที่หน้าบ้านมีที่จอดรถด้วยเห็นไหม เอางี้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไปที่บ้านบ้านฟ้าไฟเดย์ขับดีกว่า
ไปบ้านฟ้าดีกว่า
นะไปเดี๋ยวผมขอลงเนี่ยแหละผมขอส่งห้องนี้แหละช่องพี่หมวยนะครับนะช่องพี่หมวยย้ายเลยนะไปที่ไฟเดย์ขับนะนะครับช่องพี่หมวยนะย้ายเลยไปที่ไฟเดย์ขับนะทุกคนไม่ต้องรอครับบ๊ายบายครับย้ายเลย
เดี๋ยวก่อนดิ ไม่มีแน่นะ
มา
ไม่มีหรอกมั้ง
อ่ะ TikTok จ๋าผมขออนุญาตเลื่อนผมขออนุญาตย้ายนะไปที่ช่องผมดีกว่าช่องเดียวเลยเดี๋ยวผมเดินคนเดียวพอเดินหลายคน
เฮ้ย เหี้ย
ที่อะไรวะ
ประตูปิด
เดินหลายคนแล้วแม่งสับสน มาไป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 ช่องเดียวเลย
บ้านฟ้าชื่อช่องอะไร ไฟเดย์ขับครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมลงข้างล่างก่อน
มาเดี๋ยวผมอยู่คนเดียวเลย อ่ะทุกคนย้ายต่อช่องนี้เลยครับบ้านฟ้าไฟเดย์ครับ เดี๋ยวผมขอเดินคนเดียวเลยมันหลายคนแล้วมันสับสนไงเสียงมันดังมัน มันไม่หลอนน่ะเออ ไปย้ายมาก่อนเดี๋ยวผมอยู่คนเดียว เห็นไหมพออยู่คนเดียวแล้วมันจะหลอน มันจะหลอนนะ เพราะว่าไม่มีใครแล้ว เดี๋ยวผมขอส่งคนก่อนไปย้ายไปตามต่อที่บ้านฟ้าครับทำไมต้องโวยวายผมไม่ได้โวยวายเลยเพื่อนผมมันโวยวาย ผมไม่ได้โวยวายเลย หาไม่เจอพิมพ์ว่าผีตัวเล็กวีหนึ่ง หาไม่เจอพิมพ์ว่าผีตัวเล็กวีหนึ่ง อ่าไปตามต่อนะไปตามต่อที่บ้านฟ้าดีกว่าบ้านฟ้าอย่างน้อยเราจะพูดหยาบได้ ใช่ไหมพูดหยาบได้แล้วก็อะไรได้นะครับนะ อ่า เอฟ ซี เพชรบูรณ์แชร์ให้หน่อยนะครับ เดินทางมาไกลแล้วแม่งเจออะไรเด็ดๆนี้แม่งน่ากลัวดีนะขอกำลังใจด้วยการแชร์นะครับนะ วันนี้เรามี วี ไอ พี เหมือนเดิมครับ รอส่งคนก่อนเดี๋ยวรอส่งคนให้จบก่อน อ่ะย้ายไปครับ ในไม่เจอพิมพ์ว่าผีตัวเล็ก วี หนึ่ง ไลฟ์สดพิมพ์ภาษาไทยเลยครับผีตัวเล็ก วี หนึ่ง ไลฟ์สด อืมพิมพ์ภาษาไทยเลย นะครับ เพราะบ้านมัน location มันแคบพอมันเดินหลายคนแล้วมัน ไม่ได้สับสน เสียงมันชนกันหมดแล้วคนฟังมันไม่ได้มันไม่ได้ feel ไง นะครับ พิมพ์แล้วไม่เจอก็พิมพ์ตามตามตามภาษาภาษาอันนี้เลยครับ Friday ครับตามนี้เลยนะ Friday ยอยักษ์การันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาการันออกมันไปซ้ำกับช่องอื่นเขา ใช่ผีตัวเล็กวีหนึ่งไลฟ์สดครับ โอ้ยดูทีไรก็ย้ายต้องขอประทานอภัยด้วยครับเพราะว่าช่องผมจะเป็นประมาณนี้ฮะผมจะไปเน้นส่วนใหญ่ในตอนในในบ้านฟ้าเป็นหลักมากกว่าต่อต่อนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์ต่อต่อแบบยาวต้องขอโทษด้วย อ่าใครเจอแล้วไปตามต่อเลยนะครับผมนะ ไปแล้วนะบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับใครหาไม่เจอแคปไว้ก่อนนะแคปไว้ นะเดี๋ยวผมลุยคนเดียวเอง นะครับบ๊ายบาย มาบ้านฟ้า ลุยต่อเลยผมคนเดียวในฝ่า มา มาทุกคนเดี๋ยวเราลุยกันต่อเพราะมันเดินหลายคนแล้วพอบ้านมันแคบนะพอบ้านมันแคบเสียงแม่งชนกันหมดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรมาจากไหนยังไงนะครับบางคนเห็นบางคนไม่เห็นนะผมว่า กะระยะไม่ได้นะครับ
ที่หนึ่งนะครับผมย้ายเลยนะ
เออนี่นี่นี่สรุปข้างล่างมีใครไหม
ไม่มี ผมเดินลงมาไม่มีใครเลย อ่ะไปต่อบ้านขวา
ไม่มีได้ยังไงวะก็ในเมื่อเรายังเห็นกันอยู่ในนี้อยู่เลยใครมาจากตอตอฝากแชร์ให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวใครมาจากตอตอนะครับฝากแชร์หน่อยเดี๋ยวผมลงไป standby ข้างล่างก่อนแป๊บนึง นะ เดี๋ยวผมลงไป standby ก่อนแป๊บนึงนะครับ มาเดี๋ยวดูก่อนว่า ไอ้ไอ้ที่เห็นกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แต่รู้ที่แต่ที่เรารู้เลยคือบ้านใหญ่มาก นะครับ เนี่ยบ้านยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะทุกคน บ้านยังไม่ผ่านการใช้งานเลย นะครับ เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนมีคนมาอยู่อ่ะเหมือนมีคนแอบเข้ามาอยู่อะไรเงี้ยแต่มันหุ้ย เสียงอะไรวะ หุ้ย ได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหม ใครอ่ะ ชื่อเสียงโคตรดังเลย ทันครับทัน เสียงโคตรดังเลยเมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหม นี่ตอนนี้ไม่มีใครแล้วนะมีแค่ผมคนเดียวแล้วนะ ประตูห้องนี้ปิด ดังมาก โอ้ยเฮียเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดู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  ใครอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงทุกคนผมขอหลบก่อนนะเมื่อกี้ผมขึ้นมายังไม่เจอเลย เมื่อกี้เราขึ้นมายังไม่เจอเลย ใครอ่ะ ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ยังอยู่ไม่เจอ ใครเปิดเพลงอันนี้ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับใครเปิดเพลง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้เดินผ่านนะ อุ้ย เฮ้ย ประตูปิด ประตูปิด คือถ้าเกิดว่าช็อตแรกอะไม่มีใครเห็นนะ ไปดูเลยฮะในเฟซนะครับนะในเฟซของพี่หมวยผมซูมให้แล้วตั้งแต่หน้าบ้านไปดูตรงนั้นเลยเพราะว่าไอ้ช่องไฟเดขับอะผมซูมไม่ได้มันมีสามกล้อง เมื่อกี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่เมื่อกี้มันไม่มีใครจริงๆ อ้าวเฮ้ยประตูล็อก เฮ้ยทุกคนประตูล็อกก่อนได้ไงอ่ะ ประตูล็อกก่อนเว้ย ประตูล็อกก่อนเว้ย ไม่ตอนแรกไม่ได้ล็อกนะ ตอนแรกไม่ได้ล็อกก่อน ตอนแรกไม่ได้ล็อกก่อน อ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้มีคนล็อกประตู มีคนล็อกประตูแต่ไม่รู้ประตูอะไร เพราะว่าในบ้านมันไม่มีใครเลยดู เฮียอะไรวะเนี่ย ผมพอแค่นี้ดีกว่า ผมไปตามต่อใน วี ไอ พี ผมดีกว่า ลงก่อน ใครจะเข้า วี ไอ พี ก็รอเลยแล้วกันนะ นะครับผม ไปดูไปดูต่อช่องของ ต่อไปก็ได้ ผมพอละ วันนี้ชิวๆไปก่อน มันมีคนล็อกประตูเนี่ย มันมีคนล็อกกร แล้วถามว่าใครจะล็อกกรน่ะ เนี่ยทำไมตอนเจอผี อะไรวะ ตอน ตอนเจอต้องหนี ตอนอะไรวะ เอาพี่ ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่พี่ก๊อตดากอนนะ ที่จะบวกทุกสถานการณ์ ผมกลัวผี ผมกลัวผี ผมกลัวผีหลอก ไปฝ่า เจอกันใน วี ไอ พี แล้วกัน บ๊ายบายทุกคน
เจออะไรบ้าง
ไม่รู้
เพิ่งเจอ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 ผู้หญิงแล้ว
มี มีคนล็อกประตูอ่ะ
ใครแล้ว
ไม่รู้ใครล็อก
เอ้า
เออ มีคนล็อกประตู